เค โฟร์ Communication ได้ก่อตั้งเป็นบริษัทจำกัดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบกิจการด้านโทรคมนาคม เป็นผู้ให้บริการเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ แบบโครงข่ายเสมือน จากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เค โฟร์ Communication ได้เล็งเห็นว่าโทรศัพท์มือถือเปรียบเสมือนเป็นปัจจัยที่ห้าในสังคมยุคปัจจุบัน เห็นได้จากพฤติกรรมการใช้งานของผู้บริโภคที่ขยายเข้าไปในทุกช่วงวัยของคนทั่วโลก ส่งผลให้สมาร์ทโฟนในตลาดเมื่อช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา มีมูลค่าทางการตลาดที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี โทรศัพท์มือถือจึงเป็นอุปกรณ์ที่ผู้คนใช้ในการติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงกันได้กว้างมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการโทร การวิดีโอคอลที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้เราเห็นโอกาสในการร่วมพันธกิจการค้าที่มีศักยภาพในแต่ละด้าน ตามแนวคิด ดี เอ็น เอ ที่ประกอบด้วย Device Network และ Application เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงทางธุรกิจให้ครบทุกด้าน เพื่อการให้บริการที่ครอบคลุมแก่ผู้บริโภคทุกรูปแบบ ปัจจุบัน เค โฟร์ Communication จำหน่ายซิมการ์ดโทรศัพท์เคลื่อนที่ในแบรนด์ เค โฟร์ ให้บริการ Voice บริการ Data บริการรับส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส และบริการดิจิทัลเสริมอื่นๆ ที่มีเสาสัญญาณมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ต้นทั่วประเทศ สถานีส่งสัญญาณมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน สถานี เค โฟร์ Communication มีเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจที่จะเป็นผู้ให้บริการแบบครบวงจร เพื่อสร้างความพึงพอใจ ความสะดวกสบายให้กับลูกค้า และตัวแทนจำหน่าย สร้างโอกาส มอบความคุ้มค่า ได้รับความคุ้มครอง และให้ความยั่งยืนกับผู้บริโภค และตัวแทนจำหน่าย เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้พัฒนาไปในทางที่ดียิ่งขึ้น เราได้มอบโอกาสในการสร้างธุรกิจให้กับตัวแทนจำหน่าย การจัดหาสินค้าและบริการให้กับผู้บริโภค และตัวแทนจำหน่ายอย่างคุ้มค่า มีสวัสดิการให้ความคุ้มครองสำหรับตัวแทนจำหน่าย และยังเป็นผู้สร้างและพัฒนาแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม บนโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการเข้าถึงของผู้บริโภค พร้อมทั้งมีจุดจำหน่ายสินค้า ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมาย ความสำเร็จ และความยั่งยืนของบริษัท เค โฟร์ Communication จำกัด ต้องประกอบไปด้วย ปัจจัยที่สำคัญที่เกิดจากแรงขับเคลื่อนของบุคลากร และตัวแทนจำหน่ายที่จะร่วมกันสร้างสรรค์ และสร้างโอกาสในการดำเนินธุรกิจภายใต้การแข่งขันของตลาดโทรคมนาคม มุ่งสู่เป้าหมายเพื่อความยั่งยืนในอนาคต นับจากเวลานี้ต่อไป บริษัท เค โฟร์ Communication จำกัด จะเป็นบริษัทชั้นนำที่จะให้บริการด้านโทรคมนาคมที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ และเราพร้อมที่จะมอบโอกาสในการดำเนินธุรกิจ ในการสร้างอนาคตในยุคดิจิทัลให้กับคนไทยทั่วประเทศ